สวัสดีครับ ที่นี่สวนโนนหอมสุขใจนะครับ วันนี้จะเอาแหนแดงมาให้ชมกันนะครับ แหนแดงมีสารอาหารและมีประโยชน์ต่อสัตว์มากมายนะครับ ทั้งพืชด้วยนะครับ มันสามารถทำประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับ ถ้าเป็นพืชก็นำไปตากแห้งแล้วก็ไปทำเป็นพีชมอสในการเพาะปลูกนะครับ ถ้าเป็นสัตว์ก็ผสมอาหารนะครับ นี่คือแหนแดง แหนแดงทำไมไม่แดงบางคนสงสัยนะครับ แหนแดงจะแดงได้ใน2กรณีนะครับ อยู่ในแดดจัดละ1แล้ว2ต้องมีอายุมากพอนะครับ ถึงจะแดง แต่ว่าการอยู่ในแดดจัดแล้วอยู่ในที่โล่งจัดมันจะทำให้การเจริญเติบโตของแหนแดงมันช้าลงนะครับ เราต้องเอาเข้ามาไว้ในร่มได้รับแสงประมาณ 40-50% นะครับ แล้วแหนแดงมันชอบละอองน้ำด้วยนะครับแล้วบางคนก็ติดสปริงเกอร์แบบเป็นฝอยๆนะครับ จะช่วยในการเร่งการเจริญเติบโตของมันนะครับ อย่างกรณีที่ฝนตกชุกบ่อยๆ แล้วว่ามีฝนตกตอนเช้านี้เราจะสังเกตว่าการเจริญเติบโตของแหนแดงมันจะเพิ่มแบบทวีคูณเลยนะครับ อันนี้คือเรามาเก็บแหนแดงนะครับ ปุ๋ยที่ให้ก็เป็นปุ๋ยคอกนะครับนี่ปุ๋ยคอกที่แช่น้ำให้มันออกสีแดงๆนะครับ หรือถ้าเป็นปุ๋ยเคมีก็เป็นปุ๋ยที่เขาผสมน้ำนะครับ ยกตัวอย่างปุ๋ยสีฟ้าของทุ่งเศรษฐีนะครับ ที่เขามาผสมน้ำรดผักนะครับอันนี้ก็ ฉีดพ่นเป็นฝอยๆให้เขานะครับ เขาก็เจริญเติบโตเร็วนะครับ นี่คือ แหนแดงที่เรา เลี้ยงไว้ในกล่องโฟมนะครับ เลี้ยงไว้ที่ไหนก็ได้กันนะครับ ที่มีภาชนะที่พอที่จะกักเก็บน้ำได้นะครับแหนแดงมันเจริญเติบโตง่ายนะครับ ครับที่เห็นนี่ก็คือเป็นอ่างนะครับ เลี้ยงปลาหางนกยูงแล้วก็เลี้ยงหอยโข่งหอยขมนะครับ ก็เอาแหนแดงไปลอยไว้ให้พวกมันกินนะครับ ครับวันนี้ก็มาเก็บเอาแหนแดงมาทำอาหารไก่นะครับ มาผสมอาหารไก่นะครับ ก็ประกอบด้วย แหนแดงหยวกกล้วยแล้วก็ลำนะครับ เพื่อเป็นตัวเชื่อมระหว่างกันและกันนะครับ เมื่อเราคนได้ที่แล้วนะครับ จน มันเข้าเป็น เนื้อเดียวกันแล้วเราก็ค่อย เติมอาหารลูกไก่ลงไปนะครับ มันก็จะช่วยเซฟค่าใช้จ่ายในเรื่องอาหารนะครับ ส่วนไก่ที่เราขังไว้มันก็จะเป็นผลดีมาก เพราะว่ามันไม่สามารถออกมากินหญ้าข้างนอกได้ มันก็จะได้รับ พวกหญ้าจากแหนแดงไอ้พวกไฟเบอร์จากแหนแดงไฟเบอร์จากหยวกกล้วยนะครับ แล้วก็ผสมผสานด้วยอาหารหลักของมันก็คืออาหารลูกไก่นะครับ ถ้าเราให้กินเป็นอาหารว่างเราไม่จำเป็นต้องใส่อาหารลูกไก่ก็ได้นะครับ แค่แหนแดงหยวกกล้วยแล้วก็ลำนะครับ ถ้าใครมีหญ้านีเปีย หรือว่าหญ้า อิสราเอลก็สับ ผสมเข้าไปได้นะครับ จะสังเกตว่าไก่มันจะเลือกกิน แหนแดงก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเป็นหยวกกล้วย แล้วก็ค่อยเป็นอาหารไก่นะครับ เพราะว่าความจำเป็นในการที่จะต้องกินพวกหญ้าเพื่อเป็นไฟเบอร์ในการช่วยในระบบขับถ่ายมันมีความจำเป็นอยู่แล้วนะครับ ครับนี่ก็คือประโยชน์ของแหนแดงและวิธีนำมาใช้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
ให้เนาะ